สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุสุคน อ้าฮ่า แพ้หูคักเนาะ คนลงจนเบิด
เอาจนเบิดเลย
เพราะบอกกี่ทีโพดติ มีแต่มันบ่มีแต่มันบ่อันนั่นมีแต่มันบ่แก่ ปลามาเลยพี่น้อง
ปลายังสดสดอยู่เลยค่ะ เหลือ30 โลวันกว่า40 โล กระแปโตปลาหนนะกระแป
โอ้ย
ปลาเนนมันบ่มีสิแมน
อืม
ปลาหากันใหญ่
แม่น
อ้อ
เราสั่งให้เอาตัวใหญ่ด้วย
อ้อ
ที่ตัวละโลไปไปมาสอง
ช่วยฉันบ่มีปลา
มันมีตัวใหญ่นะ
อืมมันใหญ่นำบ่ทันช่วงหลังๆแห่งติ๊กแบบเนาะเขาเห็นบ่มันมีแต่งานนะเด้ เฮาก็อยากคือกันอันเด้น่ะร้านเคยอยากสิถ่ายใจถ่าย เออ เพิ่นบอกใจ
เป็นยังอยากใส่
อยากแม่ข้าว
อืม
สบายดีพี่น้องกำลังอยากใส่ปลาอยากกินหมูข้าว
โอ้ย
ปกอะนะปกกันกินทำมวยที่ปุ่นหวยบัวฮะ
ห้องทางไหนห้องทางผีบ่
คือตัวน้อยให้เรา
ใหญ่นะบ่ทัน
มันใหญ่นำบ่ทันปลาน่ะ
ทางไหนห้องทางปุ่นบ่
เอามาทางนี้ค่ะว่ะ
เนาะ แม่แม่ไปทางไหนเฮ้ย ไปทางนั้นบ่ มันล่มเนาะ ทางน้ำทางยังเลยสิไหลโฮม
อืม
โลนะอันเด็กไปทงมันกี่ทงแต่ว่านั่น
เอาจับดูยัง
น่าสิมีเตียงอีกเนาะ เตียงเขานอนแล้วเขาอันบ่อยากให้มาแล้วมันแบบเพื่อ
ขอบคุณค่ะ ทางนั้นสิเป็นพ่อเฒ่ามีพี่น้อง
ใส่น้ำมะพร้าวนะใจ
แนมไปเห็นแต่หมวก
มาแซ่ออกมา
ใส่หมัง
พูดต้องมา
เอาคือบ่ผ่านเลย
เอ้าก็เจ้าผ่าน
ผ่านเลย
ล่างแน่มือเจ้า
เอาไปละ
ป้าพอดีได้กระซ้ำหนึ่งกับกระทังหนึ่ง เห็นยังเฮ้ย
ไปปลาเผาก่อน
บ่แล้ว สิอันเนี้ยก็ ซอยลาบเนาะลาบอันนี้ลาบ น้ำลาบสดอันนี้เขาเจ้าว่าเออเขาเจ้าว่าลาบสดเอาลาบซอยเขาก็ ส่วนอันหัวมันกับอันทอดอันนี้เออเขาทาเนาะ ที่ตำหอมหุ่งก็แซ่บข้าวต้มแล้วมันบ่ค่อยอยากล้ำกัน
เขาจะไปส่ง
เฮีย
แซ่บบ่เจ้
แซ่บ
FC ผู้เพิ่นยังบ่ทันฮู้เนาะอยู่ช่องแม่ยายเงิงก็ถามมาว่าแม่สาวโพสีกับแม่น้องดำเป็นพี่น้องกันบ่จัดการเจ้
ไอ้น้องแท้ๆที่เพื่อยันตีนกันออกมาค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ยันตีนใส่เธอ
ยันตีนเจ้า
เจ้าน่ะถีบหัวเรา
เออ
เราถีบหัวเจ้า
เออ
ขันสอง
ขัดสองเออ
มีการยังมีการ
มีขัด เนาะบ่กินติ
กินได้ไหม โอ้ย
มาซื้อ
พ่อกันเอาต้นเอาหมาก
เปิดกี่บะ สบายดีพี่น้องลืมสบายดี เอาใจมึง วันมีกี่ปากไปได้
มอบว่ะ ดีด้วย
อืม
ซื้อน้ำให้ขวดหนึงไปแล้วนี่
อิ่ม ปลาโถผากแล้วไม่ได้ลบคืนมาเด้อมันผากไปเลยได้
รอกินอยู่เลย
อืม
แล้วคนที่โจมน่ะลึกขึ้นรถไหน
บ่มีคันบ่
โอ้ยสิหับเนี่ย
ขึ้นรถดำ
อย่า หาเหตุ
ไม่เอาบอกไง
กูมาซอยงานนะพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่น เอออุ้ย ดำลงมานะ สิฮอดแล้ว โอ้ย ลงมาลงมา
กูอยากเห็นคนนั้น
อ้าว ที่อ่ะ คนมันเสียน
โอ้ย
ครับพี่
ขึ้นไปนั่งอยู่งาเทิงพุ่น
เพชรยานี่ลงครับพ่อเลย ไอ้ดอกเตอเบา
กินแน่
เอาพี่ นี่ครับ เออมาได้ก็ได้
เอาเจ้
โอ้ยยังหาผ้าอยู่บ้านนี่
กำลังเริ่มสีคั่วปลาพี่น้องเอ้ยเริ่มสีคั่วสีเห็ดปลา
ยับขึ้นอีกเจ้าหน่อยเนี่ยเหยียบขึ้นมาอีกมามันน่ะ เหยียบมาทางพี่
แซ่บบ่ เอาบวงมาเผื่อหน่อยอันหนึ่ง
ซิมแล้ว กินระวังนะ
ซิม เออว่าเป็นตากะบาแต่ซิม อ่านซิมสำหรับใจตน
ซิมแล้วซิมนะฮะ
เออขูดเกล็ดปลาบ่บัดนี้
โดยก่อนไม่มากเพียงว่า ใจ จับแก้ว
ในใจจะเอ้ยมือหรืออิ่นเกลือบ่คือเค็มแถวนะ ในใจแซ่บ
ได้หลายแซ่บเลย
กินอยากกินบ่ได้กินอยากกิน
จ๋าคนกระดาษ
มีแต่โต๊ะกับโต๊ะกันพะอยาก
ข้าวกันเด้อ
จิ้มคอครัว
นกต่อกินกันเนาะ
กินแล้ว
ลุงว่าจะมาแล้วได้อันลงเลยเนาะมะพร้าวเนาะ
โอ้โหบดแข้งนึง
ค่อยค่อยคล้องให้เจ้ามาตั้งเทิงเพราะว่าเมื่อใดเด้สิมาอีกเถื่อ
มันจะบอกแก้เพิ่นว่า
มีแต่บอก
เออบอกแกตลอดไปถามกันดิ
เจ้านี่นะบอกแกเถื่อ
เมื่อน่ะเพิ่นขึ้นเฮือน คอยไปเอาข้าวขึ้นแต่เฮือนอีแม่
เออ
เพิ่นเลยไปกิน
อืม
เอามาแต่ใช้เพิ่นเอาข้าวมาแต่ต้นมันอยู่แล้ว
เออ
อยากบ่เพิ่นว่าอยากเพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวสิไปเอาก็เลยว่าเอาอยู่ต้นมันได้บ่ได้เพิ่นว่า ก็สิลงมา
เออ
โอ้ยคันบ่เอาอยู่ต้นมันสิไปเอาอยู่ไสวะ
อืมนุ่นเหิมเพ่มเหิมเพ่ม
เนี่ยจูบใส่มือเนาะเว้ย
ไปฮอดให้เขามึงน่ะลืมกันนะ
<laughs> ฮอดจนนั่นสิแบได้ฮอดเจ้าวัด
ใจวัดเลยวะ
บักอี้ละว่าอันอีพอใจนี่ได้ย่างเมื่อแล้วว่าซั่นย่างน่ะได้ลูกว่าขนางเมื่อนำกันนี่แหละย่างไม่ใช่เจ้ามาปะเราเอ้าหันลบขึ้นเอ้าพอใจมึงเนี่ยจ้ะเจ้ามาปะเราว่าซั่น ลบเมากันใหม่
เออ ว่าสิถามอยู่ นี่
คือเฮามาไปเอาเต่ากันอะไรได้กินไปมาผ่านมาว่าสิรู้แต่เพิ่นกายไปเนาะโอ้แวบมัน มาไปเห็นเพิ่นย่าง
คือจะว่านักหืบรถว่าก็ไปรถบืนออกรถเจ้า ตั้งไปตั้งแกล้งไงตั้งลืมอะไร หมอใจเหรออีพอใจนี่ย่างเมื่อแล้วว่าจะหมออีเออไปซุยอีพอใจนี่ย่างเมื่อแล้วย่างก็ได้ลูกก็ขี่น้ำกันนี่แล้วอ่ะ ขี่แล้วได้ว่าฉันจะมาปะลาวว่าฉันโอ้ยรอบหลังอ้าวบ่มีอะไร
อ้าว
พาอยากไปเองเนาะ
ทำไมบักอีบ่ท่วงฮอดเฮือนนะฮะ
ตอนเฮือนไว้ฮะ
ฮอดเฮือนกึกเออ
ทอดใช่ก่อน
ฮอดอันทางแว่สิเขา
เฮือนปลาลำพัน
เออสิเมื่อบ้านแล้ว
ปา
ลืมกันบ่
เออลืมทำไมอีบ่ว่าฮอดเฮือนอะลี
นั่นแหละอย่างเมื่อวะ
เพิ่นว่าเออเมื่อแล้วแหละเพิ่นว่าสิย่างเมื่อดอกลบมาเอาเพิ่น
พูนอยู่พูนหันมาเจ้า
หวย
ย่อไปทางนั้นนะ เอาบ่
ขอยอยากกินแต่ขนวนมันเด้อ น้ำเจ้าน่ะใจ ว้าเด้อ
เอาทางพี่เอามาทางพี่มาทางพี่ผมเกะกะกันเจ้า ดำ
เอ้ยนายใหญ่
ฮะ
เป็นเคยได้ขนาด
ยันจุบ
สุดท้ายแล้วเราไปชอบกินปลามันเขาจะเอามันแล้ว
เป็นตะวันเอาใหม่
บ่มีหยังดอกบ่มีจกดอก
ตัวนี้ เอากินตัวนี้
เออกับบุกินเลยแหละย่อยสดๆลงปลานี่ <laughs> แขวกับบ่ทูนะ <laughs> น้ำอ้อยน้ำอ้อยมันบุกินน้ำเลยแหละ
นานพอดีกิน
ปลาก็เป็น
เอาไว้ให้ข่อยแน่
ตั้งแล้วนะ
ติดกับโต๊ะข้าง
บ่ยายปุ้ง ไผสอนให้ฟังจังว่าสิถามนะ
อัน ภาษี ว่าเจ้าลืมมัน บอกใจเพิ่นว่าซั่น
บัดลบมาเอาเธอก็ให้ได้เมื่อแล้วสิย่างเมื่อดอกเธอว่ะแต่ว่าเฮาแกล้งเฮาก็ลืมอะลี
มีในการ
เออ
จะไปเท้าสิไปดักลี่แล้ว หาก่อนแล้วเพิ่นหาก่อน
ยืนเบิ่งอยู่ก่อนนั่นน่ะยืนเบิ่ง
ไปใจบ่
ยืนเบิ่งอยู่ในยามมาหอดยืนเบิ่งเอาไป ไปหอดได้เดินก็กลับมา
บ่ได้ถามบ่มาหยัง
มายังเออเพิ่นก็ถามเพิ่นว่ามายังมาจ้าแล้วสิย่างเมื่อดอกว่าซั่นหึ ก็ตั้งลืมอะลีเนาะคือจะว่านักโหดโลด <laughs> อวยโลดแล้วก็ทายขึ้นก็ได้ว่าขึ้นแหละ นักนักคืบแล้วก็พีดโลดทางนี้ก็ดิ
กำลังจะยกขาขึ้นนะ เออน่ะก็ไปเลย
ไปเลย
บางอีบ่ท่วงหอดเทือนเขาคนเพิ่นขี่รถบ่ได้ว่านํกันเด้เซยไผเซยมันอยู่เด้ก็ว่านักมาโยนโยดแหล้ว
แม่กองอยู่เฮือนก็ว่าฟ้าหัวแล้วหา เห็นอยู่แล้วของผู้นึงย่างเราย่างเราไปทางพี่เนาะ ไปเต็ม
ในเวลาเฮาเลยเด้อ
โอ้ ขนาดนี้เราที่ทำ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี